ครับโอเค ครับ โอเค โอเค
เราไม่ติดใจ
ดีกว่าให้น้อง
ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวฟัง
ผมซื้อเมื่อเช้า
เดี๋ยวเรา
ผมได้ของแค่
พูดเลย
สองอย่าง
เป็นบทเรียนว่าในการซื้อของ
ต่อไปผมก็คือ จะพยายามครับ ส่วนมากก็คือ ถ้าเขาขายเขายินยอมขายผมก็ซื้อครับ เขาไม่ยินยอมขายผมก็เอามาไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ผมฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็มีไอ้เบอร์หนึ่งอีกเบอร์หนึ่ง
อันนี้เบอร์เรานะนี่เบอร์เมียนะ
ครับผม
แก้ข่าวให้ด้วยนะครับ
แก้อยู่แล้วเนี่ยใช่แก้มือแก้ไม่ได้
เกิดการเข้าใจผิดกัน
เดี๋ยวจะไปส่งเขาถึงที่เลยครับเดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปถึงบ้านเราเลยก็ได้
เอกสารหน่อยว่ามีเอกสาร
ก็ถามก็
ชั่งกิโลพี่แบบนี้ครับพวกผมคือชั่งกิโลตีราคาชั่งกิโล
อะไรช่างกิโลขาย ประมาณนั้น
ไม่ขโมย
พี่ดีใจป่ะที่
ก็ดีใจที่ได้รถคืนค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร แค่เขาเอารถมาคืนเราแล้วก็เอาเงินเขาก็จบแล้ว ก็น้องเขาก็ไม่รู้จริงๆกับตรงนั้น คือเข้าใจผิดกันนะคะ
แล้วก็เคลียร์กันเรียบร้อย
เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ เคลียร์กันลงตัวแล้ว เดี๋ยวน้องเอารถไปส่งให้ที่บ้าน นะคะเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรแล้ว
เราไม่ติดใจเอาความอะไร
ไม่ติดใจค่ะไม่ติดใจเอาความเพราะว่ามันมีความเกิดการเข้าใจผิดกัน กับยายเขาก็หลงหลงลืมๆด้วยเขาก็จำไม่ได้ด้วยอะไรประมาณนี้
ตรงนั้นไม่ต้องลงหรอก ไกลอยู่ลูกนะ
โอเคครับ
ผู้กอง